สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาพบกับไฮไลท์อเมริกันฟุตบอล NFL ในรายการ NFL Game Day ครับ วันนี้อยู่กับผมยานินชลายนนาวินเช่นเคยครับ มาถึงสัปดาห์ที่ 11 ของฤดูกาลกันแล้วนะครับ แล้วเราเริ่มต้นกันที่เกมใหญ่เลยครับ Green Bay Packers ไปเยือน Indianapolis Colts การพบกันของ2 quarterback ที่น่าจะได้เข้า Hall of Fame ทั้งคู่นะครับ Aaron Rodgers กับ Philip Rivers
Lofts it over the middle. Got his man wide open.
แล้วในช่วงแรก
Touchdown,
Packers นะทำได้ดีกว่านะครับ
Robert Tonyan.
ออกนำไปก่อนจากทัชดาวน์ของโรเบิร์ตทอนยันครับปีกใน ก่อนที่ฟิลิปริเวอร์สจะตีคืนทันทีครับ ด้วยการขว้างให้กับไมเคิลพิตแมนจูเนียร์ครับ วิ่งต่อเป็นทัชดาวน์ตีเสมอได้ในช่วงควอเตอร์แรกครับ
10, 5, touchdown, Michael Pittman from 45 yards out.
ดูเหมือนจะ ออกสตาร์ทได้ดีทั้งคู่แล้วก็น่าจะเป็นเกมที่สนุก
Practice safety, kids. Mask up.
อารอนโจนส์และก็แพ็คเกอร์ครับกำลังฟอร์มดีแล้วก็สนุกกับเกมนะครับ พอมาถึง ควอเตอร์ที่
Two blockers in front.
2 นี่
He escapes into the end zone between the blocks for the touchdown.
เปิด เกมบุกถล่มใส่โคลส์เลยนะครับ ได้ไป 3 ทัชดาวน์จากอารอนโจนส์จากเดวัน เต้อาดัม
Swings it right side. He's got Jamal diving pylon.
แล้วก็จามาวิลเลียมครับรับทัชดาวน์ฉีกนำห่างไปอย่างรวดเร็วนะครับ
Touchdown.
28-14 ในครึ่งแรก ดูดีครับ กับทีมรับ
Great job. Way to get in.
ที่แข็งแกร่งอย่าง
Hey,
โค้ลส์แพ็คเกอร์ยังทำได้ถึง
that doesn't happen without you guys kicking ass on the edge, man.
ขนาดนี้
I'm just telling you, y'all set the tone.
แล้ว ครึ่งหลังน่าจะ เป็นเกมที่แพ็คเกอร์น่ะโจมตีใส่โค้ลส์ต่อได้ครับ
Y'all set it.
พอมาถึงครึ่งหลังโค้ลส์ไปแก้เกมนะครับ โดยเฉพาะเกมรับ แล้วก็ฟิลิปริเวอร์สครับนำทีมบุกลงมาในควอเตอร์ที่ 3 ทำได้
Looks that way, throws upfield. The ball's caught at the goal line.
1 ทัชดาวน์กับอีก
It's Jack Doyle this time.
1 field goal นะครับ
Touchdown. And the Colts are going for two.
ทำ conversion 2 คะแนน แล้วก็ไล่มาเป็น 28-25 โรดิโกแบลงเคนชิปเตะ field goal อีกลูกหนึ่งในควอเตอร์ที่
The Colts have their first lead of the ball game.
4 ตีเสมอนะครับ
Colts 31,
ก่อนที่แบลงเคนชิป
Packers 28.
จะเตะอีก1 field goal พลิกแซงขึ้นนำ 31-28 เวลากำลังจะหมดแต่ อารอนโรเจอร์สครับ
He's got MVS out there, and he makes a sensational catch.
แก้สถานการณ์ออกมาจากหน้า end zone ตัวเองนะครับ มาเคสบอลเดสแกนลิง
57 seconds to go.
รับดาวที่ 1 โรเจอร์สพาทีมขึ้นมาจนกระทั่ง
The Packers, with their first score of the second half, have caught the Colts at 31 apiece.
ให้ เมสันครอสบี้ครับ เตะ field goal 26 หลานะครับ เสมอกัน 31 คะแนนเท่ากันและต้องไปต่อเวลา มาถึงช่วงต่อเวลาแพ็คเกอร์สได้บอลก่อนครับ มาร์เคส บอริสแคนดริงรับบอลแต่ลูกนี้ fumble ครับ แล้วก็ดีฟอเรสต์บัคเนอร์ครับ เก็บบอลเอาไว้ได้ โค้ชได้บอลบุกแล้วถ้าทำสกอร์ได้ก็จะชนะไปเลย แบลงเคนชิปลงมาเตะ field goal จากระยะ 39 หลาครับ พี่แว่นเตะเข้าไป โค้ชชนะไปได้ 34-31 คะแนนครับ ในเกมสุดมัน เมื่อทีมหนึ่งพลาดแล้ว อีกทีมหนึ่งใน NFC ก็จะพยายามตีคืนขึ้นมาครับ ในการชิงตำแหน่งทีมวางอันดับหนึ่งของสาย NFC นะครับ เกมนี้ Seattle Seahawks พบกับ Arizona Cardinals Seahawks แพ้ Cardinals ไปในเกมแรกที่พบกันนะครับในช่วงต่อเวลา และเกมนี้ดูแล้วทีมรับของ Cardinals ไล่อัดรัสเซลวิลสันได้ดีในช่วงต้นเกมเหมือนกับพวกเขาจะรู้วิธีที่จะหยุดรัสเซลวิลสัน แต่การหยุดรัสเซลวิลสันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายสำหรับทีมรับทุกทีมนะครับ รัสเซลวิลสันขว้างทัชดาวน์ให้กับ DK Metcalf ทำให้ทีมออกนำไปก่อน
Russ has time. Got a man in the back of the end zone.
มีเวลาครับแล้วลูกนี้ขว้างเข้า end zone อีกแล้วครับรัสเซลวิลสัน จังหวะนี้คนที่รับบอล
Reaching up, it is Lockett.
คือไทเลอร์ล็อกเก็ตครับนำ 13-7 ในครึ่งแรกไทเลอร์เมอร์เรย์เกมนี้ก็ทำได้ดีเช่นกัน จังหวะนี้ขว้างให้กับแดนอาร์โนนะครับ เป็นทัชดาวน์ทำให้ไล่ขึ้นมาเป็น 16-14
The easiest touchdown of his life.
เป็น ควอเตอร์แบ็กคนเดียวที่ขว้างทัชดาวน์ได้มากกว่า1ทัชดาวน์ในทุกเกมในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับไคเลอร์เมอร์เรย์
Just stay committed to your first move. You ain't got time to go out, in, and back out.
ทีมบุกของ
The ball's gonna be gone too fast.
คาร์ดินัลส์ก็ตอบโต้ได้ดีเหมือนกัน ในช่วงท้าย ครับ
Murray takes the snap, looks, gets hit, goes down.
ซีฮอค นำอยู่ 28-21 แล้วคาร์ดินัลจะต้องพยายามทำสกอร์ขึ้นมาตีเสมอ
Huge play by the Seahawks defense, and it's going to come on a great defensive play
แต่คา ร์ลอสดันแลบครับ จังหวะนี้มา sack ไคเลอร์เมอร์เร่ได้
with 34 seconds left. And the Hawks are going to win this game.
แล้ว ก็เป็น turnover on down ครับ Seattle Seahawks ยันอยู่แล้วก็ชนะไปครับ 28-21 คะแนน ชนะ 7 แพ้ 3 แล้วครับตอนนี้ทาง Seahawks เกมต่อมาครับไปที่สาย AFC กันบ้าง Baltimore Ravens ครับพบกับ Tennessee Titans พวกเขาแพ้ Titans ตกรอบเพลย์ออฟเมื่อ ฤดูกาลที่แล้วและต้องการจะล้างอายให้ได้
Titan players came out after they were running out of the tunnel, and they stood on the Ravens shield logo at midfield. The next thing you knew, Ravens coaches had gone out there, and it got a little heated.
จอห์นฮาร์บอร์เหมือนกับจังหวะนี้ไม่ค่อยพอใจครับ
I have never seen a scene like that.
เฮดโค้ช ของ Ravens
There's some bad blood between these two teams.
คือ Titans เนี่ยเหมือนกับมายืน เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันอยู่ที่บริเวณโลโก้กลางสนาม คือเหยียบที่โลโก้กลางสนามของทาง Ravens นะครับ ฮาร์บอร์ก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เนี่ยมาบอกว่าเนี่ยครับคือมันเป็นการไม่ให้ความเคารพกันนะครับ มาบอกไมค์เรเบลเฮดโค้ชของไททันส์ คุณต้องการความเคารพ คุณต้องทำให้ได้ในสนาม
Throwing, man is wide open, man is catching, man is scoring.
ถ้าเกิดคุณป้องกันพวกเขาไม่ได้
That's Jonnu Smith.
เขาก็ไม่เคารพพวกคุณนะครับ ไททัน ออกสตาร์ทไปก่อนด้วยทัชดาวน์จากจอห์นนูสมิธนะครับนำไปก่อน
Keep it going. Beautiful drive, Tenny.
บัลติมอร์เรเวน
J.K.
ตอบโต้ทันที
Dobbins, the deep back, will carry up the middle.
ครับ
Dobbins puts his head down, and it is a touchdown.
J.K. Dobbins วิ่งทัชดาวน์ระยะ 2 หลา เรเวนแซงกลับขึ้นมานำ 14-7
Mark Andrews on a perfect throw from Lamar Jackson.
แล้วก็มาร์คแอนดรูครับ รับทัชดาวน์ลูก นี้
That was T.O.B., thing of beauty.
เรเวนส์นำห่างไปเป็น 21-10 ในควอเตอร์ที่ 3 ดูแล้ว
And the Ravens now in front, 21-10.
เหมือนกับพวกเขาจะล้างแค้นได้ครับ การที่ไททันส์ไปยั่วยุตั้งแต่ต้นเกมดูเหมือนจะไม่ใช่ความคิดที่ดี มาถึงควอเตอร์ที่ 4 ครับ ไททันส์ตามหลังอยู่ 5 คะแนน 21-16
Tannehill looks, fires.
AJ บราวน์รับบอลลูกนี้หน้า end zone tackle มาอยู่ 1 2 3 คน 4 คนสุดท้าย
Brown makes the catch at the 10, spinning, driving his way into the end zone. Wow! How did he
ดันเข้า end zone ไปได้ครับ AJ บราวน์ ไททันแซงขึ้นนำ 24-21
Arthur, one, Brown, carrying them.
สุดยอด จริงๆครับ
He is a powerful man. And the Titans have taken the lead on a great individual play.
tackle ไม่อยู่นะครับเรเวน ส์
2:18 remaining, Tennessee 24, Baltimore 21.
drive นี้ 10 play 90 หลาครับ เป็น drive ที่ทำให้ไททันส์พลิกแซงขึ้นนำในช่วงท้ายเกม
But I don't be looking at the scoreboard.
แต่เรเวนส์ตีเสมอได้นะครับทำให้เกมต้องไปต่อเวลากัน แล้วถึงในช่วงต่อเวลา ไท ทันส์หัน
Henry gets the carry running left.
ไปยื่นบอลให้กับเดริกเฮนรี่ และเฮนรี่ครับวิ่งทะลุ 29 หลาเป็นทัชดาวน์
Run out of Baltimore with a shocker in OT.
คิงเฮนรี่ ทัชดาวน์ลูกนี้ย้ำแค้นครับ ทำให้ไททันส์บุกมาเอาชนะ เรเวนส์ได้อีกครั้งหนึ่งถึงสนามแห่งนี้ 30-24 คะแนน เรเวนส์แพ้ไปแล้วถึงเวลาที่สตีลเลอร์สจะต้อง ฉวยโอกาสครับเกม นี้สตีลเลอร์สไปเยือนแจ็คสันวิลจา
Pulled in by Diontae Johnson.
กัวร์
Throws it long down the near sideline.
เป็นงานที่ไม่ยากเท่าไหร่
Chase Claypool with a diving touchdown.
สำหรับสตีลเลอร์สนะครับ พวกเขา โดนนำไปก่อน 3 คะแนนและจากนั้นครับทำ 27 คะแนนรวดชนะจากัวร์สไป 27-3 ฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์ ไปเยือนคลีฟแลนด์บราวน์ ในสภาพอากาศที่ฝนตกลงมานะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นวันที่บราวน์จะต้องเน้นเกมวิ่ง
Now he backpedals. He's back. He's going to get hit.
คาร์สันเวนส์วันนี้เล่นไม่ดีอีกแล้วครับลูกนี้
It's up in the air.
โดน intercept นะครับ
Takitaki's got it. And the pick by Takitaki.
ซีโอเน่ทากิทากิ pick six 50 หลา เป็น touchdown ให้บราวน์ขึ้นนำไปก่อน นิกชับบอกไม่ต้องทำอะไรเลย แต่พอถึงโอกาสของเขาครับ ก็ยังทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมครับถือบอล 20 ครั้ง 114 หลาครับวันนี้ วิ่งมันจริงๆครับ เป็นคนที่ ถือบอลแล้วเอาลงยากนะครับนิกชับทำให้เกมวิ่งของบราวน์เนี่ยสามารถโจมตีอีเกิลส์ได้อย่างต่อเนื่อง ครึ่งแรกบราวน์นำอยู่ 12-7 โอ้โห stiff arm จังหวะนี้ ทะลุยาวขึ้นไปครับทำระยะได้ดีเลยครับนิกชับ เอาลงยากจริงๆดูอีกทีครับ Defensive lineman ไม่ใช่ตัวเล็กๆ stiff arm จังหวะนี้หงาย หลังเลยฮะ
Up the running back, second down and goal, takes the snap. He's going to give the ball running right side. Here comes Hunt to the outside.
แล้วก็ ทำให้คาริมฮันต์ครับมา ทำทัชดาวน์ ขึ้นนำ 19-10 ใน quarter สุดท้าย
How about this? The Browns are 7-3.
แล้วก็ชนะไปครับ 22-17 คะแนนชนะ 7 แพ้ 3 ครับคลีฟแลนด์บราวน์ตอนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันมาเงียบๆมินนิโซตาไวกิ้งครับลงเล่นในบ้านเกมนี้ ที่ US Bank Stadium
It's a heavyweight fight tonight.
พบกับ Dallas Cowboys
Let's see if that can last 12 rounds a day.
Dallas Cowboys เกมนี้ได้แอนดี้ดาวตันกลับมาขณะที่ Minnesota Vikings มีดาวินคุกครับ เป็นเกมที่อัดกันหนักครับเกมนี้ทีมรับ
Caught by Elliott, diving into the end zone.
อาจ จะหยุด อะไรไม่ค่อยได้มากแต่ว่าอัดกันหนักจริงๆ
Touchdown, Cowboys.
Go. Here I come. Here I come. Watch me.
ดาวินคุกวันนี้วิ่งเกิน100หลาอีกแล้วครับ ทำทัชดาวน์ได้ตั้งแต่ควอเตอร์แรก2เกมที่เราชมกันนี้นิกชับกับดาวินคุก
Better I put you on the dirt.
ทำผลงานได้ดีจริงๆ
You ain't lifting enough weight. I ran his ass over.
It's a handoff to Dalvin.
เป็นคนที่แบกไวกิ้งอยู่ตอนนี้นะครับดาวินคุก
Lowers the helmet, bounces off a Cowboy into the end zone. Yes, he is.
ทัชดาวน์นี้ทำให้ไวกิ้งขึ้นนำในควอเตอร์แรกนะ
Oh,
ครับ 7-6
this our type of game. This our type of game.
แล้วดู
Diving, Lamb, what a catch.
ซีดีแลมรับลูกนี้ครับสุดยอดจริงๆ
What an acrobatic play by CeeDee Lamb.
ทัชดาวน์นี้
Damn.
ทำให้ไวกิ้ง ตกเป็นฝ่ายตามหลังอีก
Throws to the back right of the end
ครั้งหนึ่งแต่ว่าอดัมซีเลนครับรับมือเดียวโชว์เหมือนกันครับ
zone.
แลกกันสนุกมาก
Hand off Pollard outside on the right side.
ซี ดีแลม รับสวยแล้ว
First down, broke free to the 20.
ซีเลน รับสวยกว่าแล้วก็เกมวิ่งของคาวบอยครับ
Foot race, 15, past Harrison Smith.
โทนี่พอลลาร์ดวิ่ง42 หลาเป็นทัชดาวน์
Touchdown, Tony Pollard. And the Cowboys are back on top.
ขึ้นนำ 24-21
That was just wow.
Here's a deep shot.
ไวกิ้งตอบโต้กลับทันทีครับจัสตินเจฟเฟอร์สันปีกนอก
There's Jefferson.
rookie รับ39 หลาทัชดาวน์ไวกิ้ง
And the Vikings reclaim the lead.
พลิกขึ้นนำ4 คะแนนครับ
They can't stop the Vikings passing game.
28-24 แต่เวลายังเหลืออยู่
Hey, it's time. This that 12th round right here.
ทีมรับ
This that 12th round right here.
ต้องทำ หน้าที่แล้วครับ
Start throwing them blows.
แอนดี้ดาวตัน concussion แล้วก็เป็นโควิดครับหายไปหลายเกม
Play fake, looking in the middle of the end zone to Schultz.
แล้วก็ มาขว้างทัชดาวน์จังหวะนี้ให้กับดาวตันโชลส์นะครับ2 หลา
Touchdown! And what an upset. And how about this?
ทำให้คาวบอยพลิกเอาชนะไวกิ้งส์ไปได้ 31-28 คะแนนครับ แคมนิวตันกับนิวอิงแลนด์เพทริออตส์เกมนี้ไปเยือนฮูสตันเท็กซันส์ ฟอร์มดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับช่วงนี้ เพทริออตส์แล้วดูแคมนิวตันกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้ว ยังใช้เกมวิ่ง เป็นเกมบุก
Costly play on second and goal from the 9. Running it right. Harris into the end zone untouched.
แฮร์ริสครับ วิ่งเข้า end zone ให้ ทีมเยือนนำไปก่อน แต่ว่าเท็กซัสครับ แนวให้เวลาเดชอนวัตสันได้
Three-man rush. Watson escaping up the middle.
วัตสันจังหวะนี้
Deshaun going for the end zone.
วิ่งทะลุทะลวงครับ
Taking people with him across the goal line.
เข้า end zone ไปได้เป็นทัชดาวน์
Touchdown, Deshaun Watson. And the Texans take the lead.
นำ 14-10 ในครึ่งแรก ครึ่งหลังเพทิออสครับพยายามทำสกอร์ไล่มา ดาเมียเบิร์ดครับรับทัชดาวน์ 42 หลาจังหวะนี้ให้เพทิออสไล่มาเป็น 21-17 แต่หลังจากนั้นทีมรับของเท็กซัสทำได้ดีขึ้นครับ
Early and often today and harassing Cam Newton.
ไม่เปิดโอกาสให้แคมนิวตันสร้างความเสียหายได้แล้วชนะไปครับ 27-20 คะแนน บิลเบลิเชคมาเจออดีตเพื่อนร่วมงานครับโรมิโอเครนเนล
Does the change at quarterback energize
นิวออร์ลีนเซนส์พบกับแอตแลนตาฟอลคอนส์เทซอมฮิลครับลงมาเป็นตัวจริงแทนดูบรีสที่
We're going to figure out here pretty soon.
ซี่โครงร้าวหลายจุดนะครับ ลงไม่ได้หลายเกมแน่นอน
Hands it to Kamara.
อาวินคามาร่ายังคงเป็นอาวุธของทางเซนส์อยู่ แต่อาวุธอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเลยคือทีมรับของเซนส์ครับ วันนี้เล่นดีมาก เทซอมฮิลลงมาเป็นตัวจริงในตำแหน่ง quarterback เกมแรก
He's going to tuck it and run at the 10, the 5,
ไม่มีขว้างทัชดาวน์แต่วิ่งเอง 2 ทัชดาวน์พาเซนส์ชนะไปครับ 24-9 คะแนน สถิติชนะ 8 แพ้ 2 ตอนนี้ ลาสเวกัสเรดเดอร์ครับพบกับแคนซัสซิตี้ชีฟแชมป์เก่า ชีฟแพ้เกมเดียวฤดูกาลนี้ก็แพ้ให้กับเรดเดอร์สนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้พวกเขาต้องการล้างแค้นทำสกอร์ใส่กันมันมากครับในช่วงต้นเกม
And the Raiders have two drives and two touchdowns.
2 drive 2 ทัชดาวน์เลยครับเรดเดอร์สออกสตาร์ทได้ดีนะครับนำไปก่อน 14-7 ในควอเตอร์แรก แต่พอมาถึงครึ่งหลังครับชีฟให้ไคลเอ็ดเวิร์ดฮีแลครับวิ่งทำทัชดาวน์พลิกแซงขึ้นนำครั้งแรกของเกมนี้ 21-17 แล้วก็เลวิออนเบลครับเหินเข้า end zone ไปนำ 28-24 ทัชดาวน์แรกของเขาในฐานะผู้เล่นของ Kansas City Chiefs ครับเลวิออนเบลเมื่อสักครู่นี้ ตั้งใจจะกวาดชีฟให้ได้ 2 เกมครับ ลูกนี้เดริกคาร์เข้าให้กับเจสันวิทเทนครับปีกในจอมเก๋ารับทัชดาวน์แซงขึ้นนำ 31-28
31-28. There's 1:43 on the clock.
1 นาที 43 วินาที เหลือให้กับแพทริกมาโฮม
Where's it going in class?
ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมาโฮมและก็ชีฟครับ 3 คะแนนเท่านั้นก็จะตีเสมอได้ แต่ไม่มีทางที่มาโฮมจะมองแค่ 3 คะแนน
Mahomes goes over the middle, caught by Tyreek Hill. Darts left,
กับ Tyreek Hill ครับ
First down, clock
ได้ down ที่
A minute 30 to go in the game.
Slant pattern caught.
ลูกนี้ขว้างให้กับ
Clock moving at a minute 8, minute 7, minute 6.
มิโค ฮาร์ดแมนเข้ามาในแดนของ
Mahomes over the middle, caught by Kelce at the 25-yard line.
Raiders ขว้างให้กับเคลซี่มาถึงเส้น 25 หลา
The Chiefs within field goal range, but they're thinking about winning it.
อยู่ในระยะ field goal แล้ว แต่ ชี ฟ
Chiefs at the Raider 22, 34 seconds to go in regulation.
ต้องการชนะตรงนี้ไม่ ต้องการไปต่อเวลา มาโฮมครับยืน shotgun snap ขึ้นมา
Raiders rush four.
มองหาปีกขยับออกมาทาง
Mahomes retreats,
ด้านขวา
steps up into the pocket.
และขว้างไปตรงกลางลูกนี้เคลซี่ว่างอยู่คนเดียวเลยครับ
He throws it late for the end zone.
รับ touchdown
City
ชีฟพลิกขึ้นนำ 35-31 คะแนน
Kelce with 28 seconds to go.
เหลืออีกแค่ 28 วินาทีนำ 4 คะแนนครับ ยังคงมีโอกาสให้ Raiders ไล่ตาม เพื่อที่จะแซงอีกครั้งหนึ่ง แต่ดูจังหวะนี้ครับ มาโฮมขว้างเคลซี่ว่างๆคนเดียวเลย เดริกคาร์พยายามลงมาในช่วงท้ายเกมครับ
And the Chiefs
แต่ยังเคลซี่ขอ นวดให้กับแอนดี้รีดอยู่
pull this one out.
แล้วก็สุดท้ายครับชีฟยันไว้ได้ครับ ชนะไป 35-31 คะแนน Los Angeles Chargers พบกับ
How you feeling, baby?
New York Jets ที่ยังไม่ชนะใคร
No doubt. Let's go. Focus. Get in, get in, get in, get in. Touchdown, touchdown.
ลูกนี้คีแนนอันเลน
Dropped just short, and they are saying Jets ball.
He fumbled the ball?
fumble หรือเปล่า ครับ
Don't let one play deflate us. This guy's guys.
มีความผิดพลาด ตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับ Chargers
Show zero and get out of it. Come on, come on, come on. Turn over, turn over. Let's go, turn over.
เป็นทีมที่ปิดเกมไม่ค่อยลงเท่า ไหร่ครับ
Joe Flacco intercepted, touchdown Chargers.
Pick, pick, yes, yes,
แต่ว่า
yes, yes.
เทวอนแคมเบลนะครับ
And the Chargers are on the board.
มา intercept วิ่งย้อน touchdown ลูกนี้ทำให้ชาร์เจอร์
What we needed right there. Exactly what we needed.
พลิกแซงขึ้นนำ7-6
Perfect timing on that one.
ใน quarter แรก
Herbert goes middle of the field. There's Mike Williams. Catches on the run.
ไมค์วิลเลียมส์ ครับ
Go, Mike. Go, Mike.
รับบอลจาก
Go, Mike.
He's going to stride into the end zone.
จัสตินเฮอร์เบิร์ต 39 หลา
Touchdown, Chargers.
ชาร์เจอร์นำห่างเป็น
Good boy, Mike.
14-6
Good job. Good job. Good job. Good job, baby. That's what I answer. That's what I answer. The mindset we talking about, this is when you show it right now. You know what I'm saying? Finish it. All right, it doesn't matter what that defense does. You decide they're not going to catch us.
ปัญหาของ ชาร์เจอร์สฤดูกาลนี้ คือ
And then you make your teammates
หลาย ครั้งที่นำไปแล้ว
believe they're not going to catch us. That's what quarterbacks do.
ปิดเกมไม่ลงนะครับ
Throw the ball in the end zone, okay?
เฮอร์เบิร์ตเกมนี้แอนโทนี ลินมาติวแล้วก็จังหวะนี้ครับขว้าง
Goes to the end zone, caught, touchdown, Chargers.
touchdown ให้กับคีแนนอัน
Hey,
เลน
so throw that rock, boy.
Career high 366 passing yards.
เฮอร์เบิร์ตวันนี้ขว้าง 49 ครั้งครับ
Keenan Allen makes career high 16
ได้ไป
Good job
366 หลา
receptions.
3 touchdown
on the scramble. Good job on the scramble, baby.
แล้วก็ชนะไปครับ 34-28 คะแนน เกมใหญ่อีกเกมครับ Los Angeles Rams ไปเยือน Tampa Bay Buccaneers
He steps up, he rolls to his right, lobs it to the end zone,
จาเรดกอฟขยับไป ทาง ด้านขวาแล้วก็ ขว้างให้กับโรเบิร์ตวูสครับเป็น
caught by Robert Woods.
touchdown นำไปก่อน 7-0 ใน quarter แรกเบรดี้ตอบโต้ทันทีขว้างให้กับไมค์เอเวนส์ tackle ไม่อยู่ครับ แล้วก็พุ่งเข้า end zone ไปครับ
Effort here, and
เป็นปีกตัวใหญ่แล้วก็
Evans just fought
มีความพยายามในจังหวะนี้ครับ
Tyreek Hill all the way to the end zone.
ทำทัชดาวน์จนได้
That's a great effort on his part.
ตีเสมอไป7คะแนนเท่ากันนะครับใน quarter ที่ 2
That's how you set the tempo. That's how you set the tempo.
Caught at the goal line. The rookie, his first touchdown.
แต่วันนี้เหมือนกับทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้เอาทีมรับมานะครับโดยเฉพาะการป้องกันการขว้าง จาเร็ดกอฟขว้างไป376หลา
Caught at the 6, going airborne and extending for the pylon.
ทอมเบรดี้ขว้าง48ครั้ง2ทัชดาวน์ครับ216หลาและลูกนี้คริสกอตวิน
Body's completely out of bounds, and he reaches back in, and
ครับ เหินเข้า end zone ไป
He got in for sure.
Hey, be slow to get up.
เสมอกัน24คะแนนเท่ากันใน quarter สุดท้ายนะครับ
Hey, do what we got to do.
น่าจะต้องไปตัดสินกันในช่วงท้ายเกม
Here's the snap. They run a stunt.
แรมส์นำในช่วงท้ายเกม 27-24 นะครับแต่เบรดี้พาทีมขึ้นมาปรากฏว่าไปขว้างเสีย intercept แล้วก็แรมส์ครับชนะไป 27-24 คะแนนในเกมนี้ทอมเบรดี้วันนี้ขว้าง2 intercept นะครับรวมทั้ง intercept ลูกนี้ที่ทำให้เกมจบลงครับแรมชนะ7แพ้3แล้วครับตอนนี้เดนเวอร์บรองโกสพบกับไมอามี่ดอลฟินส์ดอลฟินส์กำลังฟอร์มดีครับขณะที่บรองโกสพวกเขาก็ดูมั่นใจในเกมรับของตัวเองแบรดลีย์ชับครับไล่อัดทัวทาโกไวโลอานะครับ quarterback rookie
And the Bronco defense is eating up this front of the Miami Dolphins.
ป้องกัน
Tua
ไม่ให้
hit and dropped, and there's Bradley Chubb with a huge shot.
ทัวนะสร้างความเสียหายได้เลยครับ เกมนี้ทัวร์ขว้างไปแค่ 83 หลาเท่านั้น
Sixth sack of the game by the Broncos.
Everybody out here eating. Everybody eating, bro. Going crazy.
แล้วทีมบุกครับ ใช้เกมวิ่งครับนำโดยเมลวิน กอร์ดอน แล้วก็ฟิลิปเลนซี่วิ่งไปทั้งหมดทั้งทีม 189 หลานะครับ เมลวิน กอร์ดอน
Hands to Gordon running right.
กดไป 2 ทัชดาวน์
Gordon to the goal line, into the end zone. Touchdown, Denver.
ตกเป็นฝ่ายตามหลังตั้งแต่ต้นเกมและจากนั้นครับแซงแล้วไม่เคยหันหลังอีกเลยครับ สุดท้ายต้องเอาไร อันฟิสแพทริก
I think more than anything today for you was a good,
ลงมาแทน ทาโกไวโลอาครับ
like they're just, we couldn't get anything going, right?
ทัวร์ไทม์วันนี้จบลงเร็วกว่าที่ใครหลายคนคิดเอาไว้ ตามหลัง 7 คะแนนฟิตแพ
Hey, they got a chance to tie this up.
ทริกพยายามพาทีมกลับ
Minute 35 left to play.
มา
Steps in the pocket, throws the ball to the end zone. Pass is going to be intercepted.
แล้วก็โดน intercept ใน end zone ครับ
Intercepted by Justin Simmons in the end zone.
จัสตินซิมมอน
That should seal it for the Denver Broncos.
เซฟเกมนี้เอาไว้ได้ครับบรองโก้ชนะไป
20-13, Denver beats Miami.
20-13 คะแนน แคโรไลนาแพนเทอร์สเกมนี้พบกับดีทรอยต์ไลออนเสือดำพบกับสิงโต แพ้มา 5 เกมติดนะครับ แช็คทอมสันเลยไม่อยากจะให้ทีมแพ้ต่อไปอีก วันนี้ ดูแล้วคึกคักครับทอมสัน เช่นเดียวกับทีมรับของแพนเทอร์ที่จัดการ
Hey, sir.
แมทธิวสแตฟฟอร์ดนะครับ
Hey, watch out for your shoelace.
ทำอะไร
Watch out for your shoelace.
แทบจะไม่ได้เลยครับไลออนส์วันนี้
Got him again. Got him again. Got him again. Got him again.
มาเตือนเฮดโค้ชบอกว่านี่ระวังสะดุดเชือกรองเท้านะเชือกรองเท้าไม่ผูก
Hey, 2-3.
ยืนรออยู่ข้างสนามก็ยังมีแซวครับอารมณ์ดีจริงๆครับทอมสันคึกคักมาก
Hey, you weak, 2-3.
That was my roommate my freshman year.
มาแซวอดีตเพื่อนร่วมทีมระดับมหาวิทยาลัย
Take that, PJ.
Walker to throw, has time. Uncorks a long one end zone.
PJ Walker จังหวะ นี้
Samuel, yes, sir, touchdown.
ขว้างทัชดาวน์
Boy, boy, you acting like a boy. I don't know, fool. Hey, punch the ball
ฟอร์มดีมากครับแพนเทอร์สวันนี้ เช่นเดียวกับวอลเกอร์
You punch the ball out.
ลงมาขว้าง 258 หลาครับ มี 2 intercept ก็จริงแต่ว่ามี 1 ทัชดาวน์
Another sack.
เกมนี้ไลออนไม่ได้สกอร์เลยครับ
Carolina holds on
สแตฟฟอร์ดขว้าง 178 หลาเท่านั้น เกมวิ่งทำได้แค่ 40 หลาสำหรับไลออนแพนเทอร์ชนะไปครับ 20-0 แล้วก็เกมสุดท้าย
Hey, I'm doing just fine. How are you?
ประจำสัปดาห์นี้ครับวอชิงตันฟุตบอลทีมพบกับซินซินนาติเบงกอล
I know you hear that a lot, but I'm just telling you, it's the truth.
Well, I've been fortunate. A lot of good people around me. Let's play ball.
รอนริเวราเฮดโค้ชของวอชิงตันครับ
Tell you what, what a good day for football, huh?
ผ่านการรักษามะเร็งมาครับในฤดูกาลนี้ ทีมรับดูดี ก็ รักษามะเร็งครบคอร์สมาแล้ว 1 เดือนครับ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าโจเบอโร่ครับ เอ็นหัวเข่าฉีกต้องพักยาวทั้งฤดูกาล แล้วก็วันนี้วอชิงตันทำได้ดีกว่านะครับ ชนะไป 20-9
The end zone has been his friend these days.
ทัชดาวน์จากแอนโทนิโอกิฟสันครับ แล้วก็อเล็กซ์สมิธ ก็ขว้างทัชดาวน์เหมือนกัน ชนะ 20-9 ชนะ 3 แพ้ 7 ครับวอชิงตันตอนนี้ส่วนเบงกอลชนะ 2 แพ้ 7 เสมอ 1 แล้วก็ไม่มีโจเบอโร่แล้วด้วย วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
This NFL Films production is a presentation of NFL Network.